ผมเป็นคนที่ <laughs> เราอะไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DeeProm นะครับ วันนี้ผมจะมาบอก 50 Fact about me ความจริงเกี่ยวกับตัวผมทุกอย่างจะบอกอยู่ในนี้นะครับ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันด้วยชื่อนะครับ ทีปกรณ์ขวัญบุญ ชื่อเล่นชื่อพร้อมครับ อายุ 17 ปี เกิดวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม ปี 2546 ครับ น้ำหนักส่วนสูง สูง 176 หนัก 63 ครับ สมาชิกในครอบครัวของผมมี 5 คนนะครับ ก็คือป๊าป๊ามาม้า พี่สาวแท้ๆ พี่จ๋าแล้วก็ตัวผมอยู่กัน 5 คน ผมเคยเรียนที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรีตอนอนุบาล 1 กับอนุบาล 2 แล้วก็ย้ายมาเรียนที่อนุบาลธนสมบูรณ์ เพื่อแบบเตรียมเข้าโรงเรียนเซนต์คาเบรียล แล้วก็ตอนนี้ตั้งแต่ป.1 จนถึงปัจจุบันเนี่ยคือม.5 อยู่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลมา 11 ปีแล้วครับทุกคน เป็น 11 ปีที่ยาวนานมากๆในชีวิตผมนะฮะ อาหารที่ผมชอบทาน เอาจริงผมเป็นคนที่กินง่ายมาก คือกินได้ของทุกประเทศก็คือจีน อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี ผมกินได้ทุกเชื้อชาติสัญชาติ แต่แบบถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกจริงๆอ่ะ ก็คือกะเพราหมูกรอบ อันนั้นคือที่สุดของอาหารในเมืองไทยแล้วครับ อาหารที่ผมไม่ชอบกินก็คือผักเลยครับ แต่ถ้าเกิดมันจำเป็นต้องกินผมก็กินได้ เวลากินเจอย่างเงี้ยคือจำเป็นก็ต้องกิน 10 วัน ก็คือผักผักผัก แต่ผมกินอย่างเดียวเลย ต้มกะหล่ำปี ก็คือกินต้มกะหล่ำปีตลอด 10 วัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ้านผมนับถือเจ้าแม่กวนอิมก็คือไม่กินเนื้อวัว ผมไม่เคยกินเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต แล้วก็จะนับถือต่อไปเรื่อยๆครับ ผมเป็นคนที่ชอบน้องหมาและน้องแมวมากๆ เพราะว่าที่บ้านผมเลี้ยงหมา 5 ตัว แมวตัวหนึ่ง ผมเป็นคนสายตาสั้นนะ แต่สั้นสองข้างไม่เท่ากัน ข้างเนี้ยสั้น 150 ข้างเนี้ยสั้น 125 แต่เอียงเท่ากัน เอียงข้างละ 75 ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนกันนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบอยากเจาะหูมาก แบบเท่อะแบบวัยรุ่นอะแบบเจาะแล้วใส่ห่วงอะแบบดูเท่ดูโต แต่ป๊าป๊าบอกว่ามันจะทำให้เราเสียโง่เฮงนะครับ ผมก็เลยอดเจาะหู ซีรีส์ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกประทับใจมากที่สุดก็คือ เลขาคิมครับ มันทำออกมาดีอ่ะ น่ารัก แบบดูแล้วแบบ in love ไปกับมันด้วยอ่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่พกเสื้อกันหนาวไปโรงเรียน แต่ห้องผมหนาวมาก ผมก็จะเอาเสื้อเพื่อนมาใส่ ทุกวันก็คือมีเสื้อกันหนาวใหม่กลับบ้านมาแม่ก็ถาม เอ้า ทำไมพร้อมมีเสื้อใหม่อีกแล้ว แบบกลับมานี่คือไม่ซ้ำกันสักวัน ผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวภูเขามากๆ ก็คือชอบไปเชียงใหม่อ่ะแบบ เที่ยวดอยให้มันแบบมีบรรยากาศดีๆ ชอบต้นไม้เยอะๆ กีฬาที่ผมแบบเป็นชีวิตจิตใจของผมเลยนะ ก็คือฟุตบอลแบบชอบมากก็คือเตะได้ทุกวัน เตะเช้ากลางวันเย็นก็เตะได้ แต่ก็เอาจริงๆเล่นได้เกือบทุกชนิดนะกีฬาปิงปองว่ายน้ำตีแบดเล่นบาส เนี่ยได้ประมาณนี้แหละ ก็ได้เยอะอยู่ ผมเป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกาย เพราะว่าแม่บอกว่าออกกำลังกายดี จะทำให้ลดน้ำหนัก ส่วนสูงเพิ่ม สุขภาพดี และกีฬาที่ผมชอบเล่นก็คือ ต่อยมวย แต่ในห้องในบ้านเนี่ยมีฟิตเนสให้เล่นอย่างดีเลยนะ ไม่เล่น ชอบออกไปข้างนอก ลงไปต่อยมวยคนเดียว ยุงเยอะๆ ต่อยแบบแล้วต่อยต้องต่อยดึกๆนะทุกคน ทุ่มสองทุ่มเนี่ยไม่มีอ่ะ ต้อง3 ทุ่ม4 ทุ่มขึ้นไปถึงจะลงไปต่อยได้ feel มันไม่มานะครับ ผมเป็นคนที่กินนมเยอะมากวันวันหนึ่งอ่ะ ผมว่าวันหนึ่งเป็นลิตรได้ แม่ก็ตื่นเช้ามาแล้ว ตั้งพร้อมอย่าลืมกินนม กลางวันก็มีแก้วหนึ่ง เย็นแก้วหนึ่ง ก่อนนอนแก้วหนึ่ง ผมเคยเป็นอย่างนั้นอยู่แบบ4-5 เดือนติดๆอ่ะ กินวันละลิตรวันละลิตรวันละลิตร เพื่อจะสูง แต่ก็ได้แค่เท่านี้แหละครับ ความฝันของผมทุกคนคืออยากได้เตียงนอนแบบฟูกอยู่ที่พื้นเลย แต่ความเป็นจริงตอนเนี้ย คือเตียงผมสูงเกือบเท่าโต๊ะอ่ะ แล้วก็ฟูกอ่ะ มันแบบต่างกันมาก ซึ่งผมแบบขอคุณพ่อกับคุณแม่ว่า ผมขอเอาเตียงออกได้ไหมป๊ากับม้าบอกเดี๋ยวออกให้เนี่ยผ่านมา2 ปีแล้ว ยังไม่ได้เอาออกเลยทุกคน <laughs> อยากนอนแบบสูงๆอยู่เลย ผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการอาบน้ำก่อนขึ้นเตียงผมมาก คือใครไม่อาบน้ำห้ามขึ้นเตียงนอนผมเด็ดขาด เพราะว่ารู้สึกว่ามันสกปรก แต่คือจะนอนโซฟาผมไม่ว่านะ แต่เตียงคือไม่ได้เด็ดขาด เป็นข้อห้ามของผมเลย ไม่อาบน้ำห้ามขึ้นเตียง สเปคสาวของผมก็ <laughs> แป๊บนึงนะน้องพูดไม่ได้อะ น่าจะเป็นแบบเก้าสุภัสรา ลิซ่าแบ็คพิงค์ เลดี้ปาง ประมาณนี้ครับ ทุกคนถ้าเกิดใครเคยดู Clean and Clear ก็จะรู้เลยว่าผมร้องเพลงไม่ได้เลย แบบยังไงอะ ขึ้นแบบหายไปไม่รอจังหวะ ไม่รอดนตรี คือเป็นนักร้องนำจริงๆฮะ นำดนตรีไปไกล ซึ่งตอนนี้ผมกำลังฝึกร้องเพลงให้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ ผมเป็นคนที่เวลาจะนอนติดผ้าเกาของผมมาก เป็นผ้าที่ได้มาตอนประมาณขวบ2 ขวบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ เป็นผ้าขนหนูแบบเหมือนผ้าเช็ดตัวปกติแหละ แต่ลายโดเรมอน คือตอนนั้นก็แม่มาให้เช็ดตัวแต่เหมือนเอาไปห่มแล้วรู้สึกชอบ ก็ใช้เอามากอดเอามาถูมือทุกวันทุกวัน จากผ้าผืนใหญ่ๆอะ ผ้าขนหนูปกติอะ ตอนนี้เหลือแค่ขยุ่มก้อนแค่เนี้ย ซึ่งมันไม่เป็นผืนแล้วทุกคน มันเหมือนเส้นด้ายที่แบบขยุบขยุบขยุบรวมกันเป็นก้อนเน่าๆ แต่ผมก็ยังรักมัน ถ้าใครของผมไปอ่ะ ผมคงแบบลงไปต่อยมันแบบ เอาให้มันตายอ่ะ สำคัญกับชีวิตผมมาก ผมเคยจัดฟันด้วยนะ ผมเคยจัดตอนป.6 จนถึงม.3 ไม่ต้องถอนฟันด้วย โชคดีมาก หมอบอกว่ามีช่องว่างก็คือฟันห่าง แล้วพอแบบดัดปั๊บพอดีเลย โชคดี ผมเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบใส่เสื้อแบบมีเสื้อคลุมอ่ะ แล้วก็สีดำกางเกงยีน ชอบขาวดำง่ายๆ ไม่ชอบสีสันเยอะ มันดูแบบฉูดฉาดเกินไปอ่ะ ผมเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อแบบตัวใหญ่ๆ อย่างตัวเนี้ยก็ตัวใหญ่มาก โคร่งไปเลย มันใส่แล้วสบาย คล่องตัวจะทำอะไรก็สะดวกสบาย ของหวานที่ผมชอบกินแบบ กินได้ตลอดเวลาก็คือช็อกโกแลต ไปไหนก็อะไรก็ได้ที่มันมีช็อกโกแลตอะ ไม่ว่าจะเป็นขมแค่ไหนหรือหวานแค่ไหนผมก็กินได้หมดเพราะชอบมาก chocolate lover ผลไม้ที่ผมชอบกินก็เอาจริงผมกินผลไม้ได้ทุกชนิด แต่ที่ชอบที่สุดก็เป็นมังคุดครับ เพราะว่ามันอร่อยมาก พูดแล้วเขิน เอาจริงนะผมมีอยู่ช่วงหนึ่งติดเกมก็คือ ROV มันเป็นเกมหัวร้อนอ่ะ คือแบบพอกดเข้าไปปั๊บแม่เรียกทำอะไรแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ แล้วพอเล่นๆมันจะหัวร้อนอ่ะแบบ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงจนแบบแต่จะมีคนเดียวที่จะเข้าใจผมอ่ะก็คือป๊าป๊าก็คือแบบปล่อยเขาไปก่อนเขาลงไปแล้วมันออกไม่ได้มันเป็นเกมอย่างนี้อย่างนี้ คือป๊าเขาพอผมบอกเล่นเกมนะป๊าเขาจะแบบไม่เรียกเลยเพราะว่ารู้เดี๋ยวแบบเล่นอยู่แล้วมันหัวร้อน อีกอย่างหนึ่งที่แบบสำคัญเหมือนกันนะโทรศัพท์อ่ะคงสำคัญสำหรับทุกคน คือต้องเปิดเสียงเผื่อมีใครโทรมาฉุกเฉินใช่ไหมก็จะได้ยินเสียงหรือใครไลน์มาคุยเรื่องงานอ่ะแต่ผมเป็นคนที่ไม่เปิดเสียงโทรศัพท์มาหลายปีแล้วตั้งแต่ผมม.1 อ่ะ4 ปีผมไม่เคยเปิดเสียงเลยแบบถ้าเปิดก็คือตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ปิด คือไม่ให้แบบเวลาใครโทรเข้ามาแล้วจะมีเสียงตึ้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 งไม่มีเลยก็คือต้องรอสั่นหรือแบบแต่ส่วนใหญ่โทรศัพท์ก็อยู่กับตัวผมตลอดเวลาก็เลยไม่จำเป็นนี่เพราะผมติดโทรศัพท์ ผมเป็นคนที่มี mindset เรื่องน้ำแปลกนิดนึงก็คือผมมั่นใจว่าถ้าวันไหนผมกินน้ำแร่ วันรุ่งขึ้นผมจะหน้าใสและหน้าดีนั่นแหละทำให้ผมต้องกินน้ำแร่บ่อยมากเพราะว่าวันไหนอยากหล่อก็ต้องกินน้ำแร่แล้วก็พวกน้ำอัดลมผมไม่ค่อยดื่มแต่ชอบดื่มกาแฟครับ ผมเป็นคนที่กลัวความสูงกลัวงูกลัวผี กลัวแบบต้องอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ผมกลัวมาก แต่สิ่งที่แบบรู้สึกว่าถ้าจะต้องเจอให้เรียกกับสิ่งที่กลัวมาทุกอย่างเนี่ย ขอไม่เจอผีดีกว่า แบบขนาดผีปลอมอ่ะผมจำได้เลย ผมไปเรียน acting ที่แกรมมี่แล้วแบบเดินออกมาจากห้องมันมีผีปลอมนั่งอยู่แบบนั่งห้อยขาเขาตั้งเอาไว้แหละผมก็คุยโทรศัพท์กับแม่หันไปเจอแบบไม่ตั้งใจอ่ะผมแบบร้องไห้แบบร้องไห้ร้องจริงๆเลยนะร้องแบบ เหมือนคนแบบเสียใจอ่ะคือร้องไห้แบบโห ทีมฟุตบอลที่ผมเชียร์และชอบมากก็คือแมนซิตี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ตำแหน่งปัจจุบันก็คืออันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งยังไงก็แชมป์อยู่แล้วเนาะฤดูกาลนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอ ตอนเด็กๆอ่ะผมเป็นคนที่แปลกนิดนึงก็คือถุงเท้านักเรียนผมอ่ะ แบบปกติเขาใส่แค่ประมาณครึ่งหน้าแข้งใช่ป่ะครับ แต่ผมเหมือนชอบคณะสิงโตอ่ะก็คือใส่ถุงเท้านักเรียนอ่ะให้มันถึงเข่าเลยอ่ะแบบดึงขึ้นมาจนถึงเข่า แต่ถ้าเทียบกับปัจจุบันถุงเท้านักเรียนผมอ่ะ เหลือแค่กระตุ่มอ่ะ แบบมันจะหดลงไปอยู่ในรองเท้าอยู่แล้วอ่ะก็คือสั้นมาก แต่ตอนเด็กคือยาวมาก ประเทศที่ผมชอบไปมากก็คืออังกฤษครับ ระบบการเดินทางอาหาร อากาศ มันสะดวกสบาย ประเทศที่ผมอยากไปตอนนี้ก็คือ อยากไปเที่ยวต่างประเทศอะตอนนี้ไปไหนก็ได้แล้วอะ พี่ๆที่ผมสนิทใน GMM ก็มีพี่โก้ พี่บูม พี่ปอน พี่บีม แล้วก็พี่ที่เรียน acting ด้วยกัน แล้วก็พี่มาร์กอะก็พี่มาร์กก็สนิทแหละ ผมเป็นคนที่ขี้ร้อนมากๆ ก็คือ ลงจากรถปั๊บเหงื่อออกได้เลย คนอื่นแบบเหงื่อแบบออกไม่ถึงหยดอะผมออกเหมือนออกกำลังกายมา2 ชั่วโมงอะ ร้อนมาก อะไรก็ได้แบบอย่าพาผมไปที่ร้อนๆแล้วจะหงุดหงิด ผมเริ่มเข้าวงการตอนที่ประกวด Clean and Clear ครับเมื่อก็ประมาณกลางปีที่แล้ว ประกวด Clean and Clear แล้วก็เข้ารอบมาเรื่อยๆเข้ารอบมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้เซ็นกับ GMMTV ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ มีผู้ชายคนไหนเป็นแบบผมปะครับ แบบชอบไปนั่งเล้าอ่ะ แบบนั่งเฉยๆไปนั่งชิลๆที่เล้าอ่ะ ผมว่าแบบมันสบายดีเนาะแบบเวลาไปสนามบินอย่างเงี้ย ไปนั่งรอในเล้ามันก็ง่ายสบายมีของให้กินเยอะแยะไปหมดเลย จริงไหมทุกคน ผมเป็นคนที่กินเผ็ดมากแบบ มากๆเลยอะแบบไปกินกับพวกพี่ที่แกรมมี่ก็บอกไอ้พอมึงกินขนาดนี้เลยเหรอผมกินเผ็ดแบบพี่มาร์คก็ไม่กินเผ็ดพี่บูมพี่ปอนไม่มีใครกินเผ็ดเท่าผมเลย คนอื่นเขาจะกินแบบเผ็ดปกติ แต่ผมเป็นคนเผ็ดจัดอะสั่งต้มยำก็รสจัดครับรสจัด พอที่บ้านก็กินรสจัด แต่พอไปกินกับคนอื่นก็เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง ผมจำได้เลยไปหัวหินอะไปกินต้มยำเขาสั่งกันเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยผมแบบผ่านไป พี่ครับเอาเผ็ดจัดครับ ผมโดน ใครสั่งให้เผ็ดจัดฮะ โดนว่าแบบโดนทุกคนลุมมาแบบ <laughs> ผมก็ต้องยอมกินเผ็ดกลางเผ็ดน้อยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอนดึกนอนดึกมาก ก็แบบตี 2ตี 3อะประมาณ แล้วก็ถ้าผมไม่เปิดหนังกล่อมอะผมนอนไม่หลับ คือเปิดไว้ไม่ได้ดูนะ อาจจะหันไปเอียงเอียงแล้วก็แบบมองมองแล้วก็ถึงจะหลับได้ ถ้าวันไหนไม่เปิดก็จะนอนไม่หลับ ผมเป็นคนที่แบบชอบโดนทักเรื่องทำจมูกก็บ่อยนะ แบบทำหน้าเขาก็จะบอกว่าน้องทำจมูกที่ไหนเหรอคะ หรือไปโรงเรียนก็จะมีแบบผู้ปกครองเดินมาทัก น้องทำจมูกที่ไหนเหรอคะ แบบมันจะมีแบบมุมนิดนึงอะนิดเดียว มันก็ไม่ได้ชัดมากหรอก ผมก็ อ๋อครับผมไม่ได้ทำมันก็แบบเราก็เขินๆน่ะแต่เราก็เข้าใจแหละว่าแบบบางทีบางคนเขาแบบมองผ่านๆแล้วมันเหมือนทำ โซเชียลมีเดียที่ผมเข้าบ่อยแบบมี2แอปหลักๆเลยก็คือ Instagram กับ LINE ครับแบบ IG ก็เข้าไปส่องคนนู้นคนนี้ส่องไปเรื่อยๆชอบส่อง LINE ก็คุยกับเพื่อนๆครับผมมีเอกลักษณ์อยู่หนึ่งอย่างที่ทุกคนไม่สามารถทำตามได้หรือจะเป็นแบบผมได้ก็คือพูดเร็วพูดไม่รู้เรื่องพูดแล้วแบบ คุยอ่ะจะสมมตินะที่ไปเที่ยวหัวหินอ่ะผมคุยกับพี่บีมอ่ะคือคุยไม่ตรงกันเลยแบบพอมาผมแบบเอ้าเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอพี่บีมก็แบบบอก พร้อมเนี่ยคุยกับมึงก็ไม่รู้เรื่องเลยนะผมก็จะโดนพี่บีมว่าประจำก็คือแบบเขาบอกมีอะไรไม่ต้องคุยกับพร้อมให้คุยกับคนอื่นแทนผมเพราะว่าคุยไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ซีรีส์ผมยังไม่ได้มีให้ทุกคนได้ติดตามกันแต่ มี YouTube ให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็คอยลุ้นกันไปว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างว่าจะสนุกแค่ไหนน่าตื่นเต้นแค่ไหนหรือว่าจะทำอะไรในแต่ละคอนเทนต์ ทุกคนผมเคยบวช1ครั้งบวชเณรก็คือแบบตอนนั้นผมก็บอกแม่ว่าเอ้ยอยากลองบวชแม่ก็เอาดีเลยแม่แบบในใจเขาก็แบบคิดๆแหละไปบวชเดี๋ยวกลับมาก็คงผอมเพราะกินข้าววันละ2มื้อ ผมบวชที่วัดอ่างทองอยู่ที่กระทุ่มแบนครับก็คือ พ่อผมเป็นเด็กแถวนั้นก็ไปบวชวันนั้นและเหมือนแบบทุกคนก็เอ็นดูผมอ่ะให้เยอะให้ของที่เราชอบผมชอบกินตอนนั้นคือโออิชิคือน้ำมันกินได้ทั้งวันไงโออิชินี่คือแบบผมจะมีถังน้ำแข็งอ่ะคือโออิชิวันหนึ่งมีประมาณ 2-3 โหลอ่ะคือแบบเขาใส่เอามาให้ใส่ให้เพราะว่าแบบเอ็นดูเราอ่ะผมก็กินทั้งวันทั้งคืนอ่ะโออิชิกลับมาแบบอ้วนเป็นหมูเลยแบบตุ้มป่องตุ้มป่อง ตอนนี้ผมเป็นคนที่เริ่มติดนิสัยไม่พกเงินสดแล้วไปไหนก็คือแบบเงินสดติดตัวมีบางที10 บาทหรือแบบไม่มีเลยแบบคิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวออกไปค่อยกดค่อยกดค่อยกดแต่ผมไม่พกบัตรนะก็คือมีแค่แอปกับบัตรเครดิตใช้อยู่แค่2อย่างอ่ะคือถ้าเกิดต้องใช้เงินสดก็คือต้องแบบพี่ครับมีเงินสดให้ผมไหมผมขอโอนตังค์ให้พี่แล้วแบบขอเงินสดเนี่ยผมเสียตรงนี้แหละแบบคือไม่พกเงินสด คือถ้าโจรมาก็คือดับฝันไปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเงินให้ปล้นมันอยู่ในโทรศัพท์ เอาจริงๆนะผมเป็นคนที่ ขี้เขินแล้วก็เขินตัวเองคือ ไม่ชอบฟังเสียงตัวเองเลยไม่ชอบดูแบบตัวเองในคลิปอะอย่างตอนผมประกวด Clean and Clear ผมแบบ แม่บอกลองดูพร้อมลองดูผมว่าไม่เอาอย่าเปิดให้ลูกได้ยินนะลูกไม่ชอบแบบฟังเสียงตัวเองแล้วมันเขินนะทุกคน ผมเป็นคนที่ความจำสั้นนิดนึงนะคือเรื่องเรียนอะแบบสมมตินะสอบวันจันทร์ วันอาทิตย์อ่านปั๊บไปสอบวันจันทร์เย็นวันจันทร์คือลืมหมดเลยคือมาถามแม่ถามว่าสอบเรื่องอะไรผมยังจำไม่ได้เลยแบบลืมไปแล้วอะมันแบบเหมือนลบไปไวมาก ความจำสั้นแต่ความรักผมยืนยาวนะทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับกับ 50 Facts About Me ความจริงที่ผมไม่เคยบอกกับใครมาก่อนก็อยู่ในคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย